อียิปต์ในประวัติศาสตร์ที่ตรงกับพระคัมภีร์ไบเบิล ในหนังสือเอ็กโซดัสได้บอกไว้ว่าทาสในอียิปต์ทำอิฐจากดินเหนียวผสมกับฟาง ในสมัยปัจจุบันอิฐชนิดนี้ยังคงเป็นวัสดุก่อสร้างที่โดดเด่นและยังหาดูได้ อีกเหตุการณ์หนึ่งบอกว่าโยเซฟต้องโกนหนวดเคราก่อนเข้าเฝ้าฟาโรห์ ตามประเพณีของอียิปต์การมีหนวดเคราถือว่าไม่สะอาด ชาวอียิปต์จะภูมิใจที่ได้โกนหนวดเคราจนเกลี้ยงเกลา ในสุสานต่างๆมักจะพบกับเครื่องสำอางที่ประกอบด้วยใบมีดโกนแหนบและกระจกพร้อมทั้งภาชนะที่บรรจุด้วย ในหนังสือพงศ์กษัตริย์ ยิรมยาและเอสราได้กล่าวถึงการรุกรานจากฟาโรห์ ในพระคัมภีร์ได้เจาะจงว่าเกิดขึ้นในปีที่ห้าแห่งกษัตริย์ระฮับอามแห่งยูดาห์ หรือ เก้าร้อยเก้าสิบสาม ปีก่อนคริสตศักราช ซึ่งหลักฐานทุกอย่างที่ว่าตรงกับการบันทึกภาพสลักนูนที่ประเทศอียิปต์บนกำแพงวิหารเมืองคานัก